ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอแว้ง ขอนำเสนอ ผลการดำเนินงานองค์กรนักศึกษา กศน.ที่มีผลการดำเนินงานดีเด่น ประจำปีการศึกษา 2565 ด้วยความยินดียิ่ง ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอแว้ง ภายใต้การบริหารงานของนายคมกฤษ สาหลัง ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอแว้ง ครูที่ปรึกษาองค์กรนักศึกษา นางสาวยุทธนี ยูนุ ครูอาสา ประธานคณะกรรมการองค์กรนักศึกษา นางสาววริศรา คำแก้ว นักศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย กศน.อำเภอแว้ง องค์ประกอบที่ 1 การบริหารการดำเนินงานองค์กรนักศึกษา กศน. ตัวชี้วัดที่ 1 สถานศึกษา มีแผนงานโครงการส่งเสริมพัฒนาศักยภาพองค์กรนักศึกษา กศน.อำเภอแว้ง กศน.อำเภอแว้ง มีการประชุมเพื่อกำหนดแผนงานโครงการส่งเสริมพัฒนาศักยภาพองค์กรนักศึกษา กศน.อำเภอแว้ง ประจำปีงบประมาณ 2566 โดยความเห็นชอบจากครูที่ปรึกษาและผู้บริหารสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 2 สถานศึกษา มีการแต่งตั้งคณะกรรมการองค์กรนักศึกษา กศน.อำเภอแว้ง มีการสรรหาและคัดเลือกตัวแทนนักศึกษาจากทุกตำบล ผ่านกระบวนการประชาธิปไตย เน้นการมีส่วนร่วมของตัวแทนนักศึกษา ครู และผู้บริหาร เพื่อจัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการองค์กรนักศึกษา ตัวชี้วัดที่ 3 สถานศึกษา มีการประชุมวางแผน กศน.อำเภอแว้ง มีการประชุมวางแผนร่วมกับองค์กรนักศึกษา เพื่อกำหนดแนวทางการดำเนินงาน รวมไปถึงขอความคิดเห็น ข้อเสนอแนะ ปัญหาอุปสรรคในการจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อการจัดกิจกรรมให้สอดคล้องกับความต้องการของนักศึกษาทุกตำบล ตัวชี้วัดที่ 4 สถานศึกษา มีการดำเนินการตามแผนงานโครงการส่งเสริมองค์กรนักศึกษา กศน.อำเภอแว้ง ได้ดำเนินการตามแผนงานโครงการส่งเสริมองค์กรนักศึกษาดังนี้ ตัวชี้วัดที่ 5 สถานศึกษา มีการประเมินผลและรายงานผลการดำเนินงาน กศน.อำเภอแว้ง มีการรายงานผลการดำเนินงานของแต่ละกิจกรรมเป็นรูปเล่มรายงาน หลังจากการดำเนินการเป็นที่เรียบร้อยทุกครั้ง เช่น กิจกรรมองค์กรนักศึกษาสัญจร กิจกรรมส่งเสริมพัฒนาศักยภาพองค์กรนักศึกษา โครงการจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ กิจกรรมเพื่อนช่วยเพื่อน กิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์การเลือกตั้ง เป็นต้น องค์ประกอบที่ 2 กิจกรรมช่วยเหลือนักศึกษากศน.ให้มีพัฒนาการเรียนรู้และจบการศึกษาตามโครงสร้างของหลักสูตรอย่างมีคุณภาพ ตัวชี้วัดที่ 1 องค์กรนักศึกษา มีส่วนร่วมในกิจกรรมด้านวิชาการ องค์กรนักศึกษากศน.อำเภอแว้ง มีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ ได้แก่ โครงการส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ และพัฒนาศักยภาพนักศึกษากศน.อำเภอแว้ง ปีการศึกษา 2565 โครงการติวเข้มเติมเต็มความรู้ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักศึกษากศน.อำเภอแว้ง โครงการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์สำหรับนักศึกษากศน.ระดับอำเภอเป็นต้น ตัวชี้วัดที่ 2 องค์กรนักศึกษา มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมด้านให้คำปรึกษาและแนะแนว องค์กรนักศึกษากศน.อำเภอแว้ง มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมด้านให้คำปรึกษาและแนะแนวช่วยเหลือ ได้แก่ กิจกรรมองค์กรนักศึกษาสัญจร โครงการปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ กิจกรรมปรับภูมิทัศน์กศน.อำเภอแว้ง กิจกรรมเพื่อนช่วยเพื่อน โครงการติวเข้มเติมเต็มความรู้เอ็นเน็ต โครงการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์สำหรับนักศึกษากศน.อำเภอแว้ง เป็นต้น องค์ประกอบที่ 3 กิจกรรมส่งเสริมสนับสนุนนักศึกษากศน.ให้มีส่วนร่วมในการดำเนินงาน และการจัดกิจกรรมของหน่วยงานและสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 1 องค์กรนักศึกษา มีส่วนร่วมจัดกิจกรรมสนับสนุนส่งเสริมความประพฤติและระเบียบวินัยนักศึกษา องค์กรนักศึกษากศน.อำเภอแว้ง เข้าร่วมโครงการและกิจกรรมที่สนับสนุนส่งเสริมความประพฤติและระเบียบวินัยนักศึกษา โดยจัดกิจกรรมไว้โซนสถานศึกษา กศน.ปลอดสารเสพติด กิจกรรมสร้างภูมิคุ้มกันและป้องกันยาเสพติดให้กับเด็กและเยาวชนนอกสถานศึกษา พื้นที่ปลอดภัยยาเสพติด ของศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด และกิจกรรมแกนนำองค์กรนักศึกษา อบรมเสริมสร้างความรู้หลักสูตรพลเมืองคุณภาพ ในโครงการเสริมสร้างจิตสำนึกพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตย ตัวชี้วัดที่ 2 องค์กรนักศึกษา มีส่วนร่วมจัดกิจกรรมส่งเสริมศาสนา คุณธรรม จริยธรรม ศิลปวัฒนธรรม ประเพณีไทย องค์กรนักศึกษา กศน.อำเภอแว้ง ร่วมกับ กศน.อำเภอแว้ง จัดโครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม นักศึกษา กศน.อำเภอแว้ง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้กลุ่มเป้าหมาย มีความรู้ความเข้าใจในหลักธรรมคำสอนของศาสนา หลักคุณธรรม จริยธรรมที่ดีงาม สามารถนำทักษะความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตของตนเองและครอบครัว ตัวชี้วัดที่ 3 องค์กรนักศึกษา มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างสวัสดิภาพและความปลอดภัยของนักศึกษา องค์กรนักศึกษา กศน.อำเภอแว้ง ได้เข้าร่วมชมรมอาสาสมัครกู้ภัยแว้ง ทำการช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วม และมีการรณรงค์การขับขี่ปลอดภัย การสวมหมวกนิรภัย เพื่อลดอุบัติเหตุท้องถนน และมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ส่งเสริมสวัสดิภาพและความปลอดภัยของเพื่อนนักศึกษา ตัวชี้วัดที่ 4 องค์กรนักศึกษา มีส่วนร่วมจัดกิจกรรมกีฬานันทนาการและส่งเสริมสุขภาพ องค์กรนักศึกษา กศน.อำเภอแว้ง มีส่วนร่วมในการจัดโครงการกีฬากีฬากศน.อำเภอแว้ง เป็นกิจกรรมที่มุ่งเน้นเพื่อส่งเสริมให้นักศึกษามีทักษะในการเล่นกีฬา ออกกำลังกาย มีสุขภาพอนามัยที่ดี และมีคุณภาพชีวิตที่ดี ตัวชี้วัดที่ 5 องค์กรนักศึกษา มีส่วนร่วมจัดกิจกรรมอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม องค์กรนักศึกษา กศน.อำเภอแว้ง มีส่วนร่วมในกิจกรรมแว้งพอเพียง อยู่อย่างเพียงพอ กิจกรรมสร้างความมั่นคงทางอาหาร ส่งเสริมครัวเรือน ปลูกพืชผักสวนครัว พืชสมุนไพร กิจกรรมทางนี้มีผลผู้คนรักกัน และกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้จัดการขยะชุมชน เพื่ออนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ตัวชี้วัดที่ 6 องค์กรนักศึกษา มีส่วนร่วมจัดกิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยและความเป็นพลเมือง องค์กรนักศึกษา กศน.อำเภอแว้ง มีส่วนร่วมในการรณรงค์เลือกตั้ง และโครงการอบรมประชาชน พลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตย เตรียมพร้อมสู่การเลือกตั้ง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายมีความรู้ความเข้าใจถึงหน้าที่และสิทธิในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ตัวชี้วัดที่ 7 องค์กรนักศึกษา มีส่วนร่วมจัดกิจกรรมสนับสนุนนโยบายของสำนักงานกศน.สำนักงานกศน.จังหวัด สถานศึกษา องค์กรนักศึกษา กศน.อำเภอแว้ง ได้เข้าร่วมโครงการอบรมอาสายุวกาชาด หลักสูตรพื้นฐานยุวกาชาด ณ เขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าฮาลาบาลา ร่วมกิจกรรม 2 เมษายน วันรักการอ่าน หน้าสำนักงานกศน.อำเภอแว้ง และกิจกรรมลูกเสือกศน.ณ ค่ายลูกเสือชั่วคราววิทยาลัยการอาชีพตากใบ องค์ประกอบที่ 4 กิจกรรมส่งเสริมสนับสนุนนักศึกษากศน.ให้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม หรือเข้าร่วมกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชนและสังคม ตัวชี้วัดที่ 1 องค์กรนักศึกษา มีส่วนร่วมจัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ องค์กรนักศึกษากศน.อำเภอแว้ง ได้ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาความดีด้วยหัวใจ ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอแว้ง จังหวัดนราธิวาส ตัวชี้วัดที่ 2 องค์กรนักศึกษา มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมส่งเสริมหรือเสริมสร้างความสัมพันธ์กับชุมชน องค์กรนักศึกษากศน.อำเภอแว้ง ร่วมกิจกรรมสัปดาห์สร้างสุข กศน.สร้างงาน สร้างอาชีพ มอบความสุขให้ประชาชนในพื้นที่อำเภอแว้ง โดยมีการจัดแสดงสาธิตอาชีพ การทำขนมต่างๆ ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอแว้ง และได้เข้าร่วมกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ มอบความสุขให้เด็กๆ ในพื้นที่อำเภอแว้ง ณ สนามองค์การบริหารส่วนตำบลแว้ง ตัวชี้วัดที่ 3 องค์กรนักศึกษา มีส่วนร่วมจัดกิจกรรมร่วมกับหน่วยงานและองค์กรในชุมชน องค์กรนักศึกษากศน.อำเภอแว้ง ร่วมกิจกรรมเดินรณรงค์และประชาสัมพันธ์การเลือกตั้ง เพื่อให้การจัดการเลือกตั้งเป็นไปด้วยความเรียบร้อย สุจริตและเที่ยงธรรม และเป็นไปตามระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้ง และได้เข้าร่วมโครงการอบรมเสริมสร้างความรู้ หลักสูตรพลเมืองคุณภาพ ในโครงการเสริมสร้างจิตสำนึกพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตย กิจกรรมหลักเสริมสร้างความรู้ ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ตัวชี้วัดที่ 4 องค์กรนักศึกษา มีส่วนร่วมจัดกิจกรรมพัฒนาสังคมชุมชน องค์กรนักศึกษากศน.อำเภอแว้ง มีส่วนร่วมในการจัดโครงการและกิจกรรมสนับสนุนส่งเสริมความประพฤติและระเบียบวินัยนักศึกษา โดยจัดโครงการไวท์โซนสถานศึกษา กศน.ปลอดสารเสพติด กิจกรรมให้ความรู้เรื่องยาเสพติด เดินรณรงค์ต้านยาเสพติด และแจกใบปลิวตามสถานที่ต่างๆ